โอ้ฮาเลลูยาราบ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 าราโคราบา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 ฮาเลลูยาบาราบาบารายาราบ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 าราซู โอ้ฮาเลลูยาราบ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 าราฮาเลลูยาราบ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 าราซู ฮาบารายาราบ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 าราซูโอเคเริ่ม พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะมาฟังกันในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นฟังคำนี้แล้วจะมีความรู้สึกไม่ชอบที่จะได้ยินคำคำนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นคำที่มันไม่ค่อย modern มันไม่เป็นที่นิยมมากเท่าไหร่แต่ผมอยากจะบอกว่าในพระคัมภีร์นั้นคำนี้เป็นคำที่เป็นสัจธรรมและเป็นความจริงและมนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องเข้ามารับรู้และเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยอยู่เสมอคำนี้คือคำว่าความบาปนะครับพระคัมภีร์ที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นั้นอยู่ในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สองนะครับในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเขียนไว้บอกว่าลูกที่รักของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเขียนมาถึงท่านเช่นนี้เพื่อท่านจะไม่ทำบาปแต่ถ้าผู้ใดทำบาปเราก็มีพระองค์ผู้ทูลแก้ต่างต่อพระบิดาเพื่อเราทั้งหลายคือพระเยซูคริสต์องค์ผู้ชอบธรรมพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเราทั้งหลายและไม่ใช่เพียงบาปของเราเท่านั้นแต่บาปของคนทั้งโลกด้วย ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนที่ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์จะสูญหายไปสักขีดหนึ่งก็หายไม่ได้ขอในเวลานี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะพูดกับผู้ฟังทุกคนที่จะรู้ถึงคำคำนี้ความบาปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นรังเกียจเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นไม่ต้องการให้เข้ามาข้องแวะหรือเกี่ยวข้องกับคนของพระเจ้าเลยขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เรานั้นจะมีสภาพใจที่เหมือนอย่างพระเจ้าที่ไม่ได้มองดูความบาปเป็นของเล่นแต่มองดูความบาปเป็นอันตรายที่ยิ่งใหญ่และเราจะใช้ชีวิตที่อยู่ห่างไกลจากสิ่งนี้อยู่เสมอที่เราจะตรวจสอบชีวิตของเราอยู่เสมอว่าชีวิตของเรานั้นไปเกี่ยวข้องกับความบาปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหรือไม่คำนี้เป็นคำที่ไม่ popular ไม่เป็นที่นิยมสำหรับคนในโลกนี้ในปัจจุบันคนนั้นมองดูเรื่องความบาปเป็นเรื่องที่เป็นของเล่นไปเรียบร้อยแต่คนของพระเจ้านั้นไม่ได้คิดอย่างนั้นขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราเห็นถึงอันตรายร้ายแรงของสิ่งสิ่งนี้เราจะปกป้องชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราให้อยู่ห่างไกลจากความบาปอยู่เสมอเราอธิษฐานกับพระองค์และขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน พี่น้องครับเหมือนอย่างที่ผมพูดในตอนต้นว่าความบาปเป็นสิ่งที่คนหลายคนในโลกนี้นั้นหลงลืมไปละเลยไปและไม่ได้นึกถึงแต่สิ่งนี้เกี่ยวข้องและพระเจ้ายังสนใจและมองดูและตรวจสอบชีวิตของพวกเราทุกคนอยู่เสมอวันนี้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับความบาปอยู่หรือไม่ ก่อนที่เราจะคุยเรื่องนี้ต่อไปเราน่าจะมาทำความเข้าใจว่าความบาปคืออะไร มันเริ่มต้นมาได้อย่างไง พระเจ้ามองเรื่องนี้อย่างไร เรื่องนี้คงจะต้องเท้าความไปตั้งแต่สมัยตอนที่พระเจ้านั้นสร้างโลกขึ้นมาใหม่ๆ ในตั้งแต่สมัยตอนเริ่มต้นนั้น พระเจ้านั้นได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาคู่หนึ่ง และมนุษย์คู่นี้นั้นเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์ไม่มีบาป เพราะว่าพระเจ้าสร้างเขามาโดยสะท้อนพระลักษณะที่พระเจ้าเป็น พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ เป็นพระเจ้าที่เป็นมาตรฐานความดีเลิศที่สุดที่เราจะสามารถที่จะจินตนาการได้ มนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั้น เป็นมนุษย์ที่ไม่มีความด่างพร้อยและไม่มีบาป ไม่มีสิ่งใดที่เป็นมลทินในชีวิตเขาเลยทั้งสิ้น เขานั้นสะท้อนพระลักษณะที่มีความสมบูรณ์แบบมากของพระเจ้า เขาไม่ได้เป็นพระเจ้า เขาเป็นมนุษย์ แต่เขานั้นได้ก๊อปปี้พระลักษณะของพระเจ้านั้นออกมา ในตอนต้นพระเจ้าคาดหวังตั้งใจปรารถนาที่มนุษย์นั้นจะอยู่ใน standard ของความดีเลิศอย่างที่พระเจ้าเป็น แต่ว่ามนุษย์คู่แรกนั้นไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้านั้นได้ สร้างสวนแห่งหนึ่ง แล้ววางมนุษย์คู่นี้เอาไว้ แล้วบอกเขาบอกว่าต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้นอย่าไปหยิบมากิน แต่มนุษย์คู่แรกนี้นั้นไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าและไปหยิบมากิน บางคนนั้นอาจจะตั้งคำถามว่ามันจะเรื่องใหญ่โตอะไรกันมากมาย มันก็เพียงแค่ผลไม้ผลเดียวไม่ใช่หรือ แต่พระเจ้าไม่ได้มองว่ามันเป็นเพียงแค่ผลไม้ผลเดียว พระเจ้ามองดูถึงหลักการการปกครองที่มีความสำคัญมากว่า เมื่อคนนั้นจะมาสัมพันธ์กับพระเจ้า หรือเมื่อมนุษย์นั้นจะอยู่ร่วมกันนั้น การที่เขาอยู่ในสิทธิอำนาจที่ถูกต้อง หรือว่าเขาอยู่ในการปกครองที่ถูกต้องนั้นจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก มนุษย์คู่แรกไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า แล้วไปหยิบผลไม้นั้นมากิน สาระสำคัญนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของผลไม้ สักทีเดียว แต่สาระสำคัญอยู่ที่การที่เขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า การไม่เชื่อฟังนั้นแหละ จึงเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากกว่าผลไม้ผลนั้น พี่น้องครับ การที่เมื่อมนุษย์ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านั้น เขาได้ นำพาเอาความบาปเข้ามาในชีวิต ความบาปนั้นโดยนิยามของภาษาที่ใช้นั้น หมายถึงอะไร เป็นภาพของการที่คนนั้นยิงธนู ที่พยายามจะยิงเข้าเป้า แต่มันยิงแฉลบออกไป มัน มันยิงแล้วมัน มันเบี่ยงเบนออกไป สิ่งที่เบี่ยงเบนเกิดที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์คือเบี่ยงเบนไปจากมาตรฐานของการทรงสร้างที่มีความสมบูรณ์แบบนั่นเอง ครั้งใดที่มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า เขานั้นได้แฉลบออกไป และนี่คือภาพของความบาปที่เกิดขึ้น นิยามของความบาปนั้นคือการไม่เชื่อฟังนั่นเองครับพี่น้องครับ เวลาครั้งใดที่เรานั้น มีการไม่เชื่อฟังพระเจ้าที่เกิดขึ้น พระเจ้านับว่านั่นเป็นสิ่งที่มีอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะความบาปนั้นได้เริ่มเข้ามาในชีวิตของเราเรียบร้อยแล้ว พระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าลูกที่รักของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเขียนมาถึงท่านเช่นนี้ เพื่อท่านจะไม่ทำบาป ผู้เขียน ได้เขียนมาถึงคนที่เป็นผู้เชื่อ แล้วบอกว่าเพื่อจะไม่ทำบาป แปลว่าอะไร แปลว่าแม้แต่ผู้เชื่อเอง ถ้าไม่ได้ตั้งใจ ถ้าหากว่าไม่ได้ตั้งใจที่ดำเนินชีวิตในทางพระเจ้าจริงๆ อาจจะพลั้งเผลอและทำบาปก็ได้ ประโยคที่เขียนนี้จึงไม่ได้เขียนสำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเท่านั้น แต่เขียนสำหรับแม้แต่ผู้เชื่อ คนที่กำลังฟังพระวจนะของพระเจ้าในเวลานี้ เราอาจจะพลั้งเผลอทำบาปได้ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง ถ้าเราไม่ได้มีมาตรฐานในจิตใจที่ตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้าจริงๆ เราอาจจะพลาด แล้วก็ทำสิ่งนี้เกิดขึ้น พี่น้องครับพระเจ้านั้นไม่อยากให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับความบาปเพราะความบาปนั้นนำไปสู่ความตายพระคัมภีร์บอกค่าจ้างของบาปนั้นคือความตาย พี่น้องครับบาปทุกอย่าง หนักเท่ากันไม่มีบาปที่เรียกว่าเป็นบาปเล็กบาปใหญ่แม้ว่าในสายตาของคนในโลกนั้นอาจจะมองดูว่ามองดูว่าเอ๊ะอันนี้มันดูน่าจะเป็นเรื่องเล็กนะอันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะ พี่น้องครับบาปทุกอย่างหนักเท่ากันแม้ผลที่แสดงออกในสภาพธรรมชาตินั้นอาจจะมีผลที่รุนแรงต่างกันยกตัวอย่างเช่นคนที่อิจฉา อาจจะไม่เห็นผลทันตามากเท่ากับคนที่ไปฆาตกรรมคนจริงหรือเปล่าครับแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นบาปก็คือบาปอยู่ดี สมมติเอาเราเอาแก้วน้ำมาวางไว้สิบแก้วนะครับแก้วที่หนึ่งเราหยดยาพิษหนึ่งหยด แก้วที่สองเราหยดยาพิษสองหยด แก้วที่สามหยดสามหยดแล้วไปเรื่อยๆจนถึงแก้วที่สิบมียาพิษอยู่สิบหยดคำถามว่าแก้วไหนดื่มได้มันดื่มไม่ได้แม้แต่แก้วเดียวเพราะว่ามันมีพิษทุกทุกแก้วฉะนั้นมันจึงไม่ได้เป็นประเด็นที่เรามองดูว่าบาปนั้นรุนแรง ในสภาพธรรมชาติหรือผลที่แสดงออกให้เราเห็นต่อหน้าต่อตานั้นมันดูรุนแรงมากหรือรุนแรงน้อยบาปมันคือบาปในธรรมชาติของมันเมื่อมันบาปแล้วมันใช้การไม่ได้พระเจ้านั้นไม่ได้มองเหมือนอย่างที่เป็นมาตรฐานอย่างที่มนุษย์มองหลายครั้งว่านี่คือเรื่องเล็กนี่คือเรื่องใหญ่ในสายตาพระเจ้าทุกเรื่องคือเรื่องใหญ่ทั้งสิ้นฉะนั้นพระเจ้านั้นต้องการให้เรากลับเข้ามาเช็คชีวิตของเราจริงๆว่าในวันนี้เราเกี่ยวข้องกับความบาปในมิติใดมิติหนึ่งหรือไม่พี่น้องครับบาปนั้น เกิดได้ทั้งในระดับความคิด บาปนั้นสามารถเกิดทั้งในได้ในระดับของคำพูดบาปนั้นสามารถเกิดได้ในระดับของการกระทำหรือพฤติกรรมหลายครั้งมาตรฐานของคนในโลกเมื่อเราไปดูในความเชื่อหลายความเชื่อเขานับว่าบาปเมื่อมีพฤติกรรมเกิดขึ้น แต่พระเจ้านับว่าบาปเมื่อมีความคิดที่ผิดเกิดขึ้นฉะนั้นความหยิ่งความอิจฉาความคิดที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่มีผลรุนแรงในสายพระเนตรพระเจ้าไม่ต่างจากความบาปอื่นๆที่เราคิดว่าเรียกว่ารุนแรงว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือการลักทรัพย์หรือจะเป็นเป็นการมุสาหรือว่าจะเป็นทางการทำสิ่งใดก็ตามฉะนั้นพี่น้องครับในวันนี้เราน่าจะเข้ามาตรวจสอบชีวิตของเราตรวจสอบจิตใจของเราว่าเรานั้นมีสิ่งใดที่กำลังไม่ไม่ถูกต้องกับเจ้าหรือเปล่าถ้าเราทำให้ชีวิตเราข้องแวะกับบาปเราจะทำให้พระเจ้านั้นเสียพระทัยเราทำให้พระเจ้านั้นเสียใจและหลายครั้งนำไปสู่สภาพที่เรานั้นกลายเป็นคนที่ขาดพระพรต่างๆในชีวิตเพราะความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าไม่ถูกต้องเมื่อความสัมพันธ์กับพระผู้สร้างไม่ถูกต้องนั้นเราจะเห็นผลกระทบหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราฉะนั้นอย่าเล่นกับบาปอย่ามองดูว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เล็กน้อยเลยนะครับพี่น้องครับข้อนี้ได้เขียนต่อไปบอกว่าแต่ถ้าผู้ใดทำบาปเราก็มีพระองค์ผู้ทูลแก้ต่างต่อพระบิดาเพื่อเราทั้งหลายคือพระเยซูคริสต์องค์ผู้ชอบธรรม บาปนั้นมีจริง และพระเจ้านั้น ก็เสียพระทัยที่มนุษย์นั้นล้มในความบาปแต่เพราะพระเจ้ารักเราเป็นอย่างมากพระเจ้านั้นจึงทำสิ่งหนึ่งที่หลายคนนั้นไม่เคยนึกถึงได้ว่ามันจะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ พระเจ้าได้พูดเรื่องความบาปความบาปคือเรื่องของความถูกและผิดพระเจ้านั้นเป็นองค์ยุติธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพระองค์นั้นเป็นองค์แห่งความรักนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันพระเจ้านั้น บอกว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายและบาปจะนำไปสู่นรกบึงไฟแน่ๆนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับเราและพระเจ้าจะไม่ลดมาตรฐานนี้แน่ๆถ้าหากว่าคนบาปไม่กลับใจ ปลายทางที่พระเจ้าได้พูดไว้นั้นจะเป็นนรกบึงไฟแม้พระเจ้าจะรักมนุษย์มนุษย์มากแค่ไหน พระเจ้าก็ยังคงต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพระเจ้าอยู่ปัญหาของคนหลายครั้งเวลาที่อ่านพระคัมภีร์หรือเวลาที่ใช้พระคัมภีร์นั้นหลายครั้งปัดพระเจ้าไปเพียงแค่ฟากของความรักแล้วก็ทำให้ฟากความยุติธรรมความถูกต้องนั้นลดน้อยถอยไปดูเหมือนเบาบางลงแต่ความจริงพระเจ้าเป็นความสมบูรณ์แบบในทั้งความรักและความยุติธรรมเท่าเทียมกันทั้งคู่ฉะนั้น ผู้ที่ไม่ได้รับการยกโทษบาปนั้นนรกบึงไฟนั้นจะเป็นที่ปลายทางนั้นแต่คนที่รับการยกโทษบาปนะครับความรักของพระเจ้าเนี่ยเต็มบริบูรณ์ในชีวิตของเขาพี่น้องครับพระเจ้านั้นได้พยายามที่จะจัดการจัดการสมดุลระหว่างสองเรื่องนี้จะทำอย่างไรที่จะทำให้ความยุติธรรมนั้นก็ยังคงอยู่ในขณะเดียวกันความรักของพระเจ้านั้นก็ยังสามารถแสดงออกเต็มที่แต่ต่อคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา จะทำอย่างไรที่สามารถที่จะช่วยกู้ชีวิตของคนเหล่านี้เพื่อเขาไม่ต้องตกนรกบึงไฟวิธีที่พระเจ้าใช้นั้นเป็นวิธีที่ผมชอบมากนะครับคือการที่พระองค์นั้นได้ เกิดเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูคริสต์นะครับและตายบนไม้กางเขนเพื่อที่จะไถ่บาปเราบางคนฟังแล้วเอ๊ะมันจะหมายความว่าอย่างไรพระคัมภีร์เขียนเอาไว้ในข้อที่สองบอกพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเราทั้งหลายและไม่ใช่เพียงบาปของเราเท่านั้นแต่บาปของคนทั้งโลกด้วยเพื่อช่วยให้เราเข้าใจพระคัมภีร์ในตอนนี้มากขึ้นผมอยากจะ ยกตัวอย่างหนึ่งขึ้นมาสมมติถ้าเปรียบเทียบว่าเราเป็นคนที่ ทำผิดนะครับความจริงจะใช้ว่าเปรียบเทียบหรือจะพูดเป็นความจริงก็ได้เราทุกคนนั้นเคยทำผิดและเราเคยทำบาปทั้งสิ้นนะครับอย่างที่ผมพูดไปแค่คิดผิดก็บาปแล้วฉะนั้นเนี่ยคงไม่มีสักหนึ่งคนในโลกนี้ที่ไม่เคยทำบาปพี่น้องครับฉะนั้นเนี่ยพระเจ้านั้นต้องการที่จะเข้ามาเคลียร์ในเรื่องนี้ในชีวิตของเรา ตัวอย่างภาพที่ผมกำลังจะยกในเวลานี้เป็นภาพของของคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับเป็นผู้พิพากษาผู้พิพากษาคนนี้นั้นเขาจะต้องพยายามที่จะรักษาเส้นของความยุติธรรมนะครับสมมติถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่ที่เราทำผิดผมขอยกตัวอย่างแบบนี้ว่าถ้าเราเราทำผิดวันละสามครั้ง คิดผิดแค่วันละสามครั้งหรือทำบาปทำบาปวันละสามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดสมมติหนึ่งสัปดาห์นะครับเจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อง่ายต่อการคำนวณนะครับผมลดให้จากยี่สิบเอ็ดเหลือยี่สิบในหนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์เพื่อง่ายต่อการคำนวณอีกนะครับผมลดจากห้าสิบสองเหลือห้าสิบสัปดาห์ฉะนั้นยี่สิบคูณห้าสิบคือ หนึ่งพัน ถ้ามีคนคนหนึ่งที่ทำบาปปีละประมาณสัก หนึ่งพัน อย่างหรือ หนึ่งพัน ครั้ง ถ้าคนคนนี้มีอายุประมาณสักห้าสิบปีอายุไม่ยาวเท่าไหร่นะครับห้าสิบคูณ หนึ่งพัน คือ ห้าหมื่น คนคนหนึ่งทำผิดถึงประมาณ ห้าหมื่น ครั้งต่อปี ถ้าโลกนี้มีศาลโลกที่ยุติธรรมจริงแล้วปล่อยคนนี้ผ่านไปบอกไม่ต้องทำอะไรเลยคนคนนี้ ความยุติธรรมก็ไม่มีจริง หรือไม่เกิดขึ้นจริงจริงหรือเปล่าครับฉะนั้น ความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นคนที่ทำผิดมากขนาดนี้จะต้องรับโทษเราก็รู้อยู่แก่ใจ ถ้าหากว่าเราเริ่มเพียงแค่ วันละสามครั้งมันยังสามารถไปได้ไกลถึง ห้าหมื่น ในช่วงอายุห้าสิบปีแต่ในความเป็นจริงเราคิดผิดเราทำผิดเราพูดผิดนะครับมากมายไปหมดในแต่ละวันมันมากกว่าสามแน่ๆงั้นคนหนึ่งคนอาจจะมีความบาปเป็น เป็น เป็นหลายหมื่นเป็นหลายแสนหรือแม้เป็นล้านล้านครั้งนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเขาถ้าเป็นคนที่อายุที่ยาวสักหน่อย คำถามมีอยู่ว่าคิดหรือว่าถ้าหากว่าตายไปแล้วทุกอย่างมันจะจบสิ้นไปแล้วมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้ได้อย่างไรมั่นใจได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งที่เราน่าจะมา find out หรือน่าจะมาค้นหาดูถ้าหากว่า ถ้าหากมันไม่จริงก็ดีไปแต่ถ้ามันเกิดจริงขึ้นมา นรกบึงไฟเป็นเรื่องที่มีจริงและพระเจ้าไม่อยากให้เรานั้นอยู่ในสภาพที่ต้องไปถูกทนทุกข์ทรมานในที่แห่งนั้นอย่างแน่นอนเหมือนตัวอย่างที่ผมยกเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากว่ามีผู้พิพากษาคนหนึ่งที่เขากำลังจัดการกับความยุติธรรมตัวนี้เราเขาเรียกคนคนนี้เข้ามาแล้วบอกว่าคุณทำผิดชีวิตนี้เนี่ยทำผิดไปแล้ว ห้าหมื่น อย่างฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องโทษนะครับฉะนั้นเนี่ยมี ผู้พิพากษาก็พิพากษานะครับแล้วก็ปิดศาลบอกว่าคุณจะต้องถูกขังคุกตลอดทั้งชีวิต เสร็จแล้วผู้พิพากษาคนนี้นั้นเมื่อเขาได้จบคำพิพากษาทำหน้าที่ในการเป็นผู้พิพากษาเสร็จเรียบร้อยเขาก็เดินลงมาเสร็จแล้วก็มาตบไหล่ นักโทษคนนี้แล้วบอกไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวไปคอยอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพ่อจะจ่ายค่าประกัน เพื่อที่ลูกจะสามารถออกมาได้ผู้เชื่อแต่ละคนที่ไปเล่าเรื่องพระเจ้าให้คนแต่ละคนฟัง คนแต่ละคนฟังเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพัสดีนะครับในการที่เอาเอกสารใบหนึ่งไปให้กับคนคนนั้นที่ติดอยู่ในคุกแล้วบอกว่าพ่อได้จ่ายค่าประกันให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นชื่อแล้วออกไปในทางทฤษฎีทุกคนนั้นมีโอกาสที่ได้ออกจากคุกแต่ในทางภาคปฏิบัติคนไหนที่เซ็นชื่อเขาจะได้ออกคนไหนไม่ได้เซ็นแม้ว่าค่าประกันจ่ายแล้วเขาไม่ได้ออกพระเจ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ชื่อว่าพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเหมือนอย่างพระคัมภีร์พูดด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็เพื่ออะไรครับก็เพื่อที่ว่ามาจ่ายค่าประกันเอาชีวิตแลกชีวิต เพื่อที่ว่าแทนที่เราจะเป็นผู้ที่รับโทษแต่โทษนั้นไปตกที่พระเยซูแทนพระเยซูนั้นไม่ได้ทำบาปเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์และไม่มีบาปอะไรทั้งสิ้นในชีวิตของพระองค์ในในตลอดช่วงชีวิตของพระองค์แต่พระองค์นั้นได้มารับบาปแทนมนุษย์เพื่อที่ว่าค่าประกันนั้นจะได้เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่าไถ่บาปนั่นเองคือการที่เอาชีวิตของตัวเองนั้นมาแลกเพื่อซื้อชีวิตของคนอีกคนหนึ่งมาเพื่อเขาจะจากเดิมที่เขาเป็นทาสของความบาปเขาจะจะได้เป็นไทยมีอิสรภาพในชีวิตพี่น้องครับผมอยากจะบอกว่า ค่าประกันนั้นได้จ่ายเรียบร้อยนั่นคือชีวิตของพระเยซูคริสต์ พวกเราทุกคนในความเป็นจริงแล้วโดยทฤษฎีเราสามารถที่ออกจากคุกมืดนั้นได้แต่โดยทางภาคปฏิบัติคนไหนที่ยอมที่จะ รับ ผลของการไถ่บาปหรือผลของสิ่งที่พระเยซูทำนั้นเราก็จะสามารถที่ได้ออกจากคุกนั้นและนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดในเวลานี้ ทำไม ถึงบอกว่าความบาปนั้นมันมีความร้ายแรงมากมันร้ายแรงถึงขนาดแม้แต่พระเจ้าตัวของพระองค์เองต้องมาเกิด เพื่อที่จะเอาชีวิตของตัวเองมาแลกกับเรานั่นคือนั่นคือหายนะที่มันสามารถที่จะเกิดได้ที่ถ้าหากไม่ใช่เป็นตัวพระเจ้ามาช่วยเองคงจะไม่มีใครที่สามารถที่จะช่วยเราได้ฉะนั้นผมอยากจะบอกกับเราอย่างแท้จริงว่าบาปเป็นสิ่งที่มีอันตรายมากบาปนั้นมีความซีเรียสและพระเจ้านั้นต้องการให้เรานั้น จัดการเรื่องนี้พระองค์ได้ทำส่วนของพระองค์เรียบร้อยแล้วบนไม้กางเขนเพื่อช่วยเราในเวลานี้ เป็นเวลาที่เราต้องจัดการในส่วนของเราเพื่อที่เราจะไม่ทำให้สิ่งที่พระเจ้าทำบนไม้กางเขนนั้น มันจะเป็นหมันไปหรือว่าไร้ผลแต่เรานั้นจะสามารถที่จะรับผลที่ดีที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริงอย่าให้พระเจ้านั้นตาย ฟรีเพื่อชีวิตของท่านนะครับในเมื่อพระองค์นั้นได้วายพระชนแล้วเอาชีวิตของตัวเองมาแลกชีวิตของท่านเพื่อท่านนั้นจะได้อิสรภาพหลุดพ้นจากนรกบึงไฟมีอิสรภาพไม่ต้องเป็นอยู่ภายใต้พันธนาการของบาปอีกต่อไปอย่าพาตัวเองไปเล่นกับบาปอย่าพาตัวเองเข้าไปอยู่ในพันธนาการของบาปถ้าหากว่าใครในเวลานี้ไม่ว่าเราจะมีบาปทางความคิดคำพูดหรือการกระทำ กลับใจใหม่นะครับหันกลับมาหาพระเจ้าเดินกับพระเจ้าอย่างแท้จริงเพื่อเราจะได้สัมผัสถึงชีวิตใหม่ที่สามารถเริ่มต้นได้ในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงในชีวิตของเรานะครับอยากจะให้พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้สามารถเข้ามาสัมผัสแต่ต้องชีวิตของคนบางคนผมเชื่อว่าขณะที่พูดไปพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นคงจะสัมผัสสัมผัสใจของเราในบางเรื่องบางอย่างที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะเข้ามาเข้ามาตรวจสอบชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นวันนี้เป็นวันแรกของเวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดในชีวิตของเราฉะนั้นเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ครับขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ทุกคนนะครับพระเจ้าอวยพรครับผม